สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่ Key Trader Channel ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าคลิปนี้พิเศษมากจริงๆ เพราะเป็นคลิปที่ผมและทีมงานตั้งใจทำขึ้นเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่เพื่อนนักลงทุนทุกท่าน โดยเราจะแบ่งคลิปออกเป็น สาม อี พี ด้วยกันนะครับ ได้แก่ อี พี ที่หนึ่ง ก็คือคลิปนี้นั่นเอง เราจะมาแจกระบบเทรดหุ้น ซึ่งเป็นระบบเทรดหุ้นที่พิเศษและไม่เหมือนใคร เพราะว่าผมได้พัฒนาระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เหมาะกับการเทรดในตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะ ส่วน อี พี ที่สอง เราจะมาแจกระบบเทรดคริปโต ซึ่งก็พิเศษอีกเช่นกัน และสุดท้าย อี พี ที่สาม ต้องบอกไว้เลยว่าเด็ดมากนะครับ เพราะว่าเราจะมาแจกระบบเทรด Gold Future เป็นระบบที่ต้องบอกเลยว่าเพื่อนนักลงทุนห้ามพลาดจริงๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเข้าสู่เนื้อหาของ อี พี แรกกันเลยครับ อันดับแรกให้ท่านเปิดโปรแกรม TradingView ขึ้นมา สำหรับท่านใดที่ไม่เคยใช้โปรแกรม TradingView มาก่อน ให้ท่านไปสมัครใช้งานได้ฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรดดิ้งวิว ดอท คอม โดยใช้เพียง Gmail หรือ Facebook เท่านั้น อ่า ทีนี้พอเข้ามาที่หน้า TradingView แล้วนะครับ ท่านจะเห็น อ่า ตัวรูปคนอยู่มุมขวาบนนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยได้นะครับ อ่า หลังจากนั้นให้เรากดตรงรูปคนอีกทีหนึ่งนะครับ เลือกลง อ่า ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครก็สามารถไปกดตรง Sign up ได้นะครับ หรือท่านจะใช้ Gmail หรือว่า Facebook สมัครก็ได้นะครับ อย่างของผมมี Gmail อยู่แล้วผมก็กดเข้ามาเลยนะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยให้เราไปที่คำว่าผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Product นะครับ แล้วก็ไปที่ Super Chart ได้เลยนะครับ แล้วโปรแกรมเขาจะนำเราไปสู่กราฟเทคนิค อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่หน้ากราฟเดิมของเราก่อนนะครับ เมื่อท่านเข้ามาสู่หน้ากราฟเทคนิคแล้ว อันดับแรกให้ท่านเลือกที่คำว่า Indicator นะครับ จะอยู่ตรงแถบเครื่องมือด้านบนตรงนี้ คลิกขึ้นมาหนึ่งครั้ง พิมพ์คำว่า utbot alert ของคนที่ชื่อว่าควานนอร์แมนตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งปิดหน้าจอไปก่อน ทีนี้เราจะมาทำการตั้งค่าของ Indicator ตัวนี้กันนะครับ ให้ท่านเอาเมาส์ไปที่คำว่า utbot นะครับ มันจะมีเครื่องหมายรูปฟันเฟืองอยู่ ท่านสามารถคลิกขึ้นมาได้เลยนะครับ ในส่วนของ Input ตรง Key Value เราจะเปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น สาม นะครับ ส่วน เอ ที อาร์ Period ตัวเนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ แล้วก็โอเคได้เลย ต่อมาให้เรากดคำว่า Indicator อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาเพิ่ม Indicator ตัวที่สองกัน Indicator ตัวที่สอง ชื่อว่า เอส ที ซี Indicator นะครับ ตัวนี้คลิกเข้าไปได้เลย อ่า ในส่วนของตัว เอส ที ซี เนี่ย เราจะไม่ทำการแก้ไขค่าใดๆนะครับ เราจะใช้ค่ามาตรฐานของเขาเลย อ่า ในตอนนี้ setup ระบบเทรดของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะเข้าสู่หน้าถัดไป ผมขอความร่วมมือเพื่อนนักลงทุนทุกท่านสำหรับเวลาเพียง สิบ วินาทีเท่านั้น กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Channel และ Facebook Fanpage ของ Key Trader เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคลิปเทคนิคการลงทุนใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอให้ท่านในอนาคต ทีนี้กลับมาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเซตระบบเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าระบบเทรดเนี่ย เป็นระบบที่เหมาะสำหรับการเทรดแบบ run trend นะครับ ไม่เหมาะกับการเทรดแบบ เก็งกำไรหรือว่า speculator นะครับ เรามาดูกันอย่างเช่นตรงเนี้ย เกิดจุดสัญญาณ buy ขึ้น เราก็จะเห็นได้ว่า มันมีการ run trend ขึ้นไป ทำ high ใหม่ก่อนที่จะเกิดสัญญาณ sell พอเกิดสัญญาณ sell เสร็จปุ๊บ อ่ามันก็จะลงมา ระยะหนึ่งเป็นการ run trend เหมือนกัน และระบบเทรดนี้ยังสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลในการเทรดแบบ blocktrade ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู แต่เนื้อหาในเชิงลึกผมจะขออนุญาตแยกไปพูดทั้งหมดในโปรเจกต์พิเศษที่มีชื่อว่า ปั้นพอร์ตหุ้นให้โตอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง เดือน มีวงเล็บไว้อย่างน้อยด้วยนะครับ โดยละเอียดของโปรเจกต์นี้ เพื่อนนักลงทุนสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Key Trader ซึ่งเราจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้นะครับ ทีนี้เราจะกลับมาดูเงื่อนไขการเข้าซื้อแบบปกติกันก่อนนะครับ ในการเข้าซื้อนั้นเราจะรอให้ตัว ยู ที Bot เนี่ย มีการปริ้นสัญญาณ buy ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูว่าจะมีสัญญาณ buy อ่าตรงนี้ ยู ที Bot นะครับ มีการปริ้นสัญญาณ buy ขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นให้เรามาดูว่า แท่งเทียนแท่งเนี่ยที่เกิดสัญญาณ buy ขึ้นเนี่ย เราจะทำการเข้าเทรดหรือไม่นะครับ โดยการ ดูว่าตัว เอส ที ซี ด้านล่างเนี่ยอยู่ในโซนสีเขียวด้วยหรือไม่นะครับอ่าถ้าตัว เอส ที ซี อยู่ในโซนสีเขียวและ ยู ที Bot ปริ้นสัญญาณ buy ขึ้นมา เราจะทำการเข้าซื้อณราคาปิดของแท่งเทียนแท่งนี้นะครับอ่าแท่งเทียนแท่งนี้ ปิดที่ราคา สามจุดสามหก เพราะฉะนั้นเราจะทำการเข้าซื้อ กันกุลที่ราคา สามจุดสามหก วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด นะครับ อ่าหลังจากนั้นให้เรามากำหนด ตัว stop loss แล้วก็ target price ด้วยนะครับ เป็นกลยุทธ์พื้นฐานเลยนะครับ อันดับแรกให้เรากำหนด stop loss ก่อน ตั้งจุด อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายนิดนึง เราจะตั้งจุดขาดทุนของ การเทรดรอบนี้ไว้ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ ก็อาจจะเป็น ห้าจุดเก้าห้า หรือ หกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วอันนี้แล้วแต่ การรับความเสี่ยงของแต่ละท่านนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าจุดเก้าห้า ก่อน ส่วนตัว target price นะครับ ด้านบน เราจะตั้งให้มีค่า อาร์ อาร์ ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ค่า R ก็คือค่าความเสี่ยง หารด้วยผลตอบแทนตรงนี้นะครับ อ่า เราจะเลื่อนขึ้นไปให้ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่า อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เราก็มาดูกันว่า ในการเทรดรอบนี้เราจะแพ้หรือชนะนะครับ อ่า ไป อ่า แล้วก็ปล่อยให้ราคามันไหลขึ้นไป อ่า ตรงนี้ยังไม่โดน stop loss นะครับ มีการย่อลงมาเข้ามาในโซนแดง อ่า ถ้าราคาหุ้นจากตอนที่เราเข้าซื้อเนี่ย แล้วมันอยู่ในโซนแดงก็นั่นแสดงว่าเราขาดทุนนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปอยู่ในโซนเขียว แสดงว่าเรามีกำไรนะครับ ทีนี้ก็รอดูว่า รอบๆเนี่ยมันจะขึ้นไป มีกำไรตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ไหม หรือจะลงมาแต่จุดที่มันขาดทุนนะครับ อ่า มาดูกัน อ่า เราจะมาเห็นว่าณแท่งเทียนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับ ราคาหุ้นกันกุล มีการขึ้นไปถึง อ่า target price ของเราที่ สามจุดหกหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการขายทำกำไร ที่แท่งเทียนแท่งนี้ หน้าราคา สามจุดหกหก สรุปว่ารอบเนี่ย เราทำการซื้อที่ สามจุดสามหก แล้วมาขายที่ สามจุดหก อ่า สามจุดหกหก นะครับ ก็คือเป็น target price ตรงนี้ เราจะได้กำไรทั้งหมดประมาณ แปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอมาร์กไว้นิดนึง อ่า buy นะครับ สามจุดสามหก แล้วก็ sell สามจุดหกหก นะครับ อ่า รอบนี้ได้กำไร ถ้าเกิดเราเทรดหุ้นตามปกติเนี่ย เราจะได้กำไรเรามาประมาณ เกือบเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง การเทรด ถ้าสมมุติว่า เราเทรด blocktrade เนี่ย เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า เราเลือกตัว symbol ก่อน อ่า เราเข้าเทรดกันกุลนะครับ เข้าซื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน อ่า ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด ปีสอง ศูนย์สองสาม อ่า ยี่สิบเจ็ด วันนี้ นะครับ เข้าซื้อที่ราคา สามจุดสามหก สามจุดสามหก อ่า แล้วก็ไปขายวันที่ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสาม เดือนแปด อ่ะ ยี่สิบสาม เดือนแปดนะครับ ถือเกือบเดือนเลย ขายที่ราคา สามจุดหกหก นะครับ อ่ะ ลองคำนวณกำไรขาดทุนกันนิดหนึ่ง อ่า อู้ จะเห็นได้ว่า ตัวกันกุลเนี่ย เราใช้เงินลงทุนหรือว่า initial margin เนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ไม่รวมค่าคอมมิชชั่น นะครับ เน็ตแล้วเนี่ย พอเรา ปิดทำกำไรที่ราคา สามจุดหกหก เนี่ย เราจะได้กำไร สูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท กำไรเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเราเทรด ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า blocktrade นะครับ กลับมาดูที่ตัวหุ้นนะครับ เรามีกำไรประมาณ ถ้าเทรดหุ้นปกติเนี่ยมีกำไรอยู่เกือบเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทรด blocktrade เนี่ย มีกำไรสูงถึง เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวอย่างต่อมาเรามาดูหุ้น Big Cap อย่าง ซี พี โอ กันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอการเกิดสัญญาณก่อนนะครับ อ่า เราจะเห็นว่าตรงนี้ตัว ยู ที Bot ปริ้นสัญญาณ buy ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะ confirm การเข้าซื้อด้วย เอส ที ซี นะครับ เอส ที ซี อยู่ในโซนเส้นสีเขียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะ confirm การเข้าซื้อนะครับ รอบนี้ ซี พี โอ เกิดสัญญาณ buy ที่ ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับ ก็เช่นเดิมครับ อันดับแรกเราต้องตั้ง stop loss และก็ target price ก่อนนะครับ stop loss เราจะกำหนดจุด stop loss ไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ อ่ะ ก็จะคือจะเลือกได้ระหว่าง ห้าจุดเก้าแปด หรือ หกจุดสี่หนึ่ง ตามการรับความเสี่ยงได้ของแต่ละท่านนะครับ แล้วก็ target price นะครับ เราจะ เลือกขึ้นไปให้ได้ค่า อาร์ อาร์ ที่ หนึ่งจุดห้า เช่นเดิมนะครับ อ่ะ หนึ่งจุดห้า พอดีเป๊ะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้ ระบบมันรันไป อ่ะ ตรงนี้ ถึง target price หรือยัง อ่ะ ยังไม่ถึง target price นะครับ ปล่อยรันต่อไปก่อน อ่ะ เราจะเห็นได้ว่ามีแท่งเทียนของ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาเนี่ย ราคาหุ้น ซี พี โอ ขึ้นไปแตะ target price ที่ หกสิบสามจุดเจ็ดห้า พอดีนะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะปิดทำกำไรได้เลยนะครับ หรือว่าขายนั่นเองนะครับ แต่ ตรงนี้มันเป็นราคา high ของวัน บางทีเราตั้งไว้อาจจะไม่ match นะครับถ้าเราสมมติว่าวันนี้เราไม่ match เราก็ปล่อยให้ระบบมัน run ต่อตราบใดที่มันยังไม่โดน stop loss นะครับ มันก็ยัง run ต่อไปได้เรื่อยๆ จนมาถึงแท่งของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ตรงนี้ ราคาหุ้น ซี พี โอ เบรกทะลุ target price หกสิบสามบาทจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปทำ high ที่ หกสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็จะมีกำไรตามเป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซี พี โอ รอบนี้ซื้อที่ ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับ ขายทำกำไรที่ หกสิบสามจุดสองห้า นะครับ อ่า หกสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ target price อยู่ หกสิบสามจุดเจ็ดห้า อ่า เดี๋ยวผมขอทำการ mark ไว้ก่อน buy ห้าสิบแปดจุดห้า sell หกสิบสามจุดเจ็ดห้า อ่ะ ต่อมาเราก็มาดู ตัวอย่าง การทำกำไรจาก blocktrade เช่นเดิมนะครับ ก็มาดูกัน ซี พี โอ ซี พี โอ อ่า ซื้อเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลานะครับ อ่า หา symbol ก่อน ซี พี โอ อยู่ไหนเอ่ย อ่า ซี พี โอ อ่า ย้อนกลับไปไกลนิดหนึ่ง วันที่ สิบ อ่า ยี่สิบแปด ตุลา ยี่สิบแปด ตุลา ขายทำกำไรวันที่ สามสิบ พฤศจิกา อ่า ย้อนกลับไปไกลนิดหนึ่งสักครู่นะครับ สามสิบ พฤศจิกา อ่า เข้าซื้อที่ราคา ห้าสิบแปดจุดห้า แล้วก็ขายที่ราคา หกสิบสามจุดเจ็ดห้า รอบนี้ blocktrade สามารถทำกำไรได้ เก้าหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์ จากเงินลงทุน แปดหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อย บาท <coughs> ขอคำนวณกำไรนิดนึงว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เก้าหกสองแปดห้าจุดสอง คูณหนึ่งร้อย หารด้วย แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย รอบนี้ blocktrade สามารถทำกำไรได้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงทุน แปดหมื่นหนึ่งพัน ได้กำไร เก้าหมื่นหกพัน รอบนี้รอบเดียว กำไรทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ กลับมาดูที่ระบบเทรดของเราต่อ ทีนี้ในการเทรด blocktrade เนี่ย มันก็คือการเทรด future คือมาใช้ หลักเกณฑ์เดียวกันเทรด future เลยนั่นก็คือ เราสามารถที่เลือกที่จะซื้อก่อน หรือเลือกที่จะขายก่อนก็ได้นะครับ เลือกในเมื่อเราเลือก buy ได้ เราก็สามารถเลือก sell ก่อนได้ ทีนี้เรามาดูการทำกำไรฝั่งขาลง หรือว่าการที่เราทำการขายก่อนบ้างนะครับ อ่ะ เราก็จะปล่อยให้ระบบมัน run ต่อไปก่อน จนกว่าจะเกิดสัญญาณ sell ขึ้น โอ้ รอบนี้ไปไกลเลยอ่าระบบเทรดเกิดสัญญาณ sell ขึ้นแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าตรงนี้จะ confirm สถานะ sell หรือเปล่านะครับ อันดับแรก ยู ที Bot print สัญญาณ sell ขึ้น แล้ว เอส ที ซี เข้าสู่โซนเส้นสีแดงนะครับ อ่า ตรงนี้ confirm ว่าเกิดสถานะ sell ขึ้นนะครับ เราจะทำกำไรฝั่งขา sell ได้อย่างไรนะครับ อันดับแรก อ่า เราก็ตั้ง stop loss ก่อน ทีนี้เมื่อเราขายก่อน เวลาเราซื้อคืน เราจะต้องซื้อคืนให้ราคามันถูกกว่าราคาที่เราขายไปนะครับ ในรอบนี้ตัว ซี พี โอ ขายที่ราคา หกสิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ นั่นหมายความว่าเราขายไปละ หกสิบแปดบาทห้าสิบ เราได้เงินมา หกสิบแปดบาทห้าสิบ เวลาเราซื้อคืนเอาส่วนต่าง เราจะต้องซื้อที่ราคาถูกกว่า หกสิบแปดบาทห้าสิบ อ่า เดี๋ยวผมขอตั้ง stop loss ก่อนนะครับ stop loss เช่นเดิมเราก็จะตั้งที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ บวกลบ อ่า ผมตั้งไว้ที่ หกจุดสองศูนย์ นะครับ ตรงนี้ อ่า ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง ส่วน อาร์ อาร์ เราก็จะตั้งเหมือนเดิมให้ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า อ่ะ เป็น หนึ่งจุดห้าสาม ไม่เป็นไร เกิน หนึ่งจุดห้า เป็นพอ รอบนี้ถ้ามีกำไรตามเป้าเราจะได้กำไรประมาณ เก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ การเทรดแบบปกติ แต่เดี๋ยว blocktrade เดี๋ยวผมจะไปคำนวณให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะ หลังจากที่เราตั้ง stop loss แล้ว target price เรียบร้อยละ เราก็จะปล่อยให้ราคามันวิ่งไปนะครับ อ่า ระบบเทรดก็จะวิ่งขึ้นไป ถ้าลงมาแตะโซนด้านล่างเนี่ย เท่ากับว่าเรามีเราก็จะ win นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ระบบเทรดลงมาแตะ target price ที่ หกสิบสอง บาทถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราขายไปก่อนที่ หกสิบแปดบาทห้าสิบ ตอนซื้อคืน เราใช้เงินซื้อคืนที่ หกสิบสอง บาท อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ รอบนี้เรา sell นะครับ sell หกสิบแปดบาทห้าสิบ ทีนี้เวลาเราซื้อคืนเรา buy เนี่ย buy เราซื้อคืนที่ หกสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับ เราขายไปก่อน เราได้เงินมา หกสิบแปดบาทห้าสิบ พอซื้อคืนใช้เงินซื้อแค่ หกสิบสอง บาท เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ส่วนต่างอยู่ทั้งหมด หกบาทห้าสิบ สตางค์ อย่างนี้เป็นต้น ก็คือจะเป็นการกลับกันระหว่างรอบซื้อนั่นเอง ทีนี้กลับมาดูว่าถ้าเกิดเป็น blocktrade เนี่ย อ่า เราจะเปลี่ยนจากสถานะ long ตัวนี้เป็น short นะครับ อ่า short ก็คือขายนั่นเอง ซี พี โอ เราจะทำการ short ที่ราคา หกสิบแปดจุดห้า นะครับ แล้วไปซื้อคืนที่ราคา หกสิบสอง ถ้วนนะครับ วันที่ทำการ short อยู่ที่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม สิบเอ็ด อ่า เดี๋ยวนะครับ แล้วทำการซื้อคืนณวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม อ่ะ คำนวณกำไรขาดทุนกัน โอ้โห รอบนี้ ฟินเลยครับ ลงทุนเหมือนเดิมครับ ลงทุน แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท กำไร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท หกสิบเก้า สตางค์นะครับ คิดเป็นกำไร อ่า เดี๋ยวผมขอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูก่อน คิดเป็นกำไร อ่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสี่จุดหกเก้า คูณหนึ่งร้อย หารด้วย แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กำไรรอบนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ กำไรรอบนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วเนี่ย อ่า ระบบเทรด ซี พี โอ สองรอบนี้นะครับ สองรอบนี้ รอบแรกเนี่ย ถ้าเทรดหุ้นธรรมดาก็จะได้กำไรประมาณ แปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น blocktrade จะได้กำไรสูงถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งขาลงฝั่ง sell รอบนี้ blocktrade ได้กำไรถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือพลังของ อ่า blocktrade นะครับ แต่ทีเนี้ยต้องแจ้งไว้ก่อนว่า ในข้อดีมันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ก็คือถ้าสมมติว่าเราผิดทางขาดทุน ก็มีโอกาสที่จะขาดทุนได้สูงมากพอๆกับที่เราทำกำไรได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะครับ ตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นหุ้นธรรมดาที่ไม่ได้อยู่ในเซ็ตร้อยละกัน ก็คือตอนนี้จะไม่มี blocktrade นะครับ อ่า ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวคามาดละกันนะครับ ในกรณีที่เราจะเทรดหุ้นธรรมดาเนี่ย ก็คือถ้ามันเกิดสัญญาณ sell เราก็จะข้ามไปนะครับ ไม่ทำการเข้าซื้อนะครับ เราจะทำการเข้าซื้อเมื่อเกิดสถานะ buy เท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งระบบนิดนึง อ่ะ อย่างตรงนี้เกิดสัญญาณ sell นะครับ เราก็จะข้ามไป เราก็จะรอดูว่าระบบเกิดสถานะ buy เมื่อไหร่ เราค่อยเข้าซื้อนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราเห็นได้ว่าคามาดเกิดสถานะ buy ขึ้นนะครับ ในตัว ยู ที Bot แล้วด้านล่างตัว เอส ที ซี ก็อยู่ในโซนเส้นสีเขียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะ confirm การเข้าซื้อที่ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ อันดับแรกเราตั้งสถานะ buy ขึ้นมาก่อน แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้เห็นชัดๆ อ่า stop loss มันจะมีให้เลือกระหว่าง ห้าจุดหนึ่งสาม กับ หกจุดสี่หนึ่ง ผมขอเลือกเป็น หกจุดสี่หนึ่ง ละกัน ส่วน target price แล้วก็ตั้งให้ได้ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เช่นเดิมนะครับ ตรงนี้จาก หนึ่งจุดสี่ มันข้ามไปเป็น หนึ่งจุดหก อ่า ผมก็จะขออนุญาตใช้ หนึ่งจุดหก เลยละกัน อ่า ลากตัว target price ไว้แล้วก็ปล่อยให้ระบบมันรันไป อ่ะ เราจะเห็นว่าในส่วนของแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ มีการทะลุ target price ขึ้นมาแล้วนะครับ แท่งนี้ขึ้นมาทำ high ที่ แปดจุดห้าห้า ในขณะที่ target price เนี่ยอยู่ที่ แปดจุดหกศูนย์ อ่า แปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ high แปดจุดเจ็ดศูนย์ target price อยู่ที่ แปดจุดหกศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถปิดทำกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไว้ก่อน รอบนี้เราซื้อที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วไปขายที่ แปดจุดหกศูนย์ buy เจ็ดจุดเจ็ดห้า sell แปดจุดหกศูนย์ นะครับ รอบนี้มีกำไรทั้งหมด สิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ผมใส่ไว้เลยละกัน บวก สิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรียบ เรียบร้อยรอบแรก อ่ะ เอาไว้ตรงกลางนิดนึง อ่ะ ทีนี้เราก็ปล่อยให้ระบบมันรันต่อ อ่ะ เกิดสถานะ sell ขึ้น เราก็ข้ามไปนะครับ โอ้ ด้านบนมีสถานะ buy เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ รอบนี้ ยู ที Bot ปริ้นสัญญาณ buy ขึ้นมา ด้านล่าง เอส ที ซี อยู่ในโซนสีเขียวเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น อ่า แท่งเทียน หน้าปิดแท่งเทียนแท่งนี้เราจะทำการเข้าซื้อกันนะครับ ที่ราคา สิบเอ็ดบาทยี่สิบ อ่ะ มาดูกัน อันดับแรกนะครับ เราก็ตั้ง stop loss ไว้เช่น อ่า ที่ หกจุดสองห้า นะครับ ก็คือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ ส่วน target price ก็ให้ได้ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่ะ เราจะเห็นว่ารอบนี้นะครับ เราตั้ง อาร์ อาร์ ไว้ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาทถ้วนนะครับ แท่งเทียนแท่งต่อมาเนี่ย มันทะลุ สิบสอง บาทขึ้นไปถึง สิบสองบาทห้าสิบ เลย เพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็จะปิดทำกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาแค่ หนึ่ง แท่งเทียนนะครับ อ่า บายที่ สิบเอ็ดจุดสอง เซลที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ Buy สิบเอ็ดจุดสอง Sell สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ รอบนี้เรามีกำไรทั้งหมด เก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ อ่า รอบนี้ ระบบก็ชนะอีกแล้วนะครับ อ่า เราก็ปล่อยให้ระบบมันรันต่อไป ถ้าเกิดสัญญาณ sell ก็คือเราก็ข้ามไปนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรกับรอบที่มันมีการขายเกิดขึ้นก่อนได้นะครับ อ่า เราจะรอให้มันเนี่ยเกิดสัญญาณ buy ขึ้นอีกแล้วนะครับ รอบนี้ อ่า ยู ที Bot ปริ้นสัญญาณ buy ขึ้น เอส ที ซี อยู่ในโซนเขียว confirm การเข้าซื้อนะครับ รอบนี้เราจะเข้าซื้อที่ราคา สิบสามจุดหก นะครับ เช่นเดิมครับ อ่ะ ตั้ง stop loss ไว้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ มันจะมี ห้าจุดแปดแปด กับ หกจุดหกสอง ผมขออนุญาตตั้งเป็น ห้าจุดแปดแปด ละกัน เพราะว่า หกจุดหกสอง มันจะเสี่ยงขาดทุนเยอะเกินไปนะครับ อาร์ อาร์ ก็ตั้งให้ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดห้า พอดีนะครับ รอบนี้เราเข้าซื้อที่ สิบสามจุดหก target price อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดแปด นะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้ระบบมันวิ่งไป อ่ะ ยังตรงนี้ยังไม่ถึงทั้ง target price และ stop loss นะครับ อ่า เราจะเห็นว่าแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ break target price ของเราที่ สิบสี่จุดแปด ไปทำ high ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะสามารถขายทำกำไรที่ สิบสี่จุดแปด ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ รอบนี้เราก็จะได้กำไรประมาณ แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ Sell อ่า buy ก่อน buy สิบสามจุดหก sell สิบสี่จุดแปด buy สิบสามจุดหก sell สิบสี่จุดแปด บวกมา แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ สามรอบรวมกัน เรามาดูซิ สามรอบรวมกัน รอบแรกนะครับ ตัวคามาทำกำไรได้ สิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ รอบที่สองเนี่ย เก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วรอบสุดท้ายรอบที่สามเนี่ยทำกำไรได้อีก แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ชนะติดต่อกันทั้งสามรอบเลยนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับของขวัญชิ้นแรกที่ผมและทีมงานตั้งใจมอบให้กับเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน หากเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี พิเศษ อี พี ที่สอง สวัสดีครับ